จะเงียบทำไมสวัสดีท่านผู้ชมดิ เอาเลยครับสวัสดีพวกผมshotgunkayTH channel นะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป Power Direction ชัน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 ระดับโปรนะครับก็ นะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสอนนะครับในการตัดต่อในแอปพลิเคชันนี้กัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ intro เริ่มได้ โอเคนะครับผมก็จะบอกคุณสมบัติของแอปนี้หน่อยนะครับแอปนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นแอปตัดต่อที่ดีมากหรือดีเยี่ยมเท่ากับแอป KineMaster นะครับใครที่อยากเป็นมือโปรระดับมืออาชีพแบบตัดต่อแบบโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เทพนะครับไปแอปนู้นนะฮะเพราะว่าแอปนี้นะมันเป็นแอปตัดต่อที่ ก็ดีนะครับอยู่ที่ในระดับปานกลางนะครับถือว่าตัดต่อง่ายและตัดต่อได้ดีมากเลยนะครับก็เวลาเข้ามานะครับก็จะเจอตรงนี้ ทำให้ท่านกดตรงนี้ครับผม กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อ นะครับห้ามตั้งจุดๆๆนะครับกูเคยตั้งไปแล้วครับผม render ปุ๊บแม่งไฟล์ไม่มีนะครับไม่รู้เป็นไร <laughs> มันไม่มีนะมันตั้งจุดๆแล้วกันแล้วก็ห้ามเว้นวรรคนะครับอาจจะเว้นได้อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเลยครับนะ <laughs> มันไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งชื่อ ตั้งมั่วๆไปนะครับเดี๋ยว ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกันอย่างนี้ผมก็ชอบพิมพ์มั่วๆนะครับทำการกดโอเคไป แล้วจะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับแล้วเราก็ทำการเลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอเดี๋ยวเราจะเลือก วิดีโอนี้แล้วกัน โอเค นี่อย่างนี้ใช่ไหมครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเวลาเข้ามาแล้วให้ทำการกดที่วิดีโอก่อนนะครับแล้วมันจะมีตัวอย่างเลยนะขึ้นมาแล้วก็กดออกนะครับกดออกไปเลย โอเคกดออกหรือว่ากดกลับก็ได้แล้วแต่นะครับมาดูในส่วนของเวลาเรากดเข้าไปในวิดีโอนะครับกดเข้าไปในแถบวิดีโอตรงนี้นะครับ เมื่อจะมีนี่มีหลายอย่างนะครับนี่คือเป็นเสียงนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรได้หมดเลย หรือว่าแม้กระทั่งการทำ speed นะครับ speed ได้ถึง8เลยทีเดียว คูณ8เลยเสียงก็สามารถคูณ8ได้ด้วยนะครับโดยการปิดปุ่มตรงนี้ครับผม Mute Audio อะไรไม่รู้เนี่ย ปิดปุ่มตรงนี้นะครับเสียงเราก็จะกลายเป็น The Flash เลยนะครับเดี๋ยวมาฟังดู เสียงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เสียงลมนะ แล้วก็ทำการเดี๋ยวนะแล้วก็เอามันลงมาแล้วกันให้คูณ1เหมือนเดิม หรือว่าจะโหมด slow ก็มีนะครับคูณ8เช่นกันนะครับนะ แต่ก็ slow ในแอปนี้ก็จะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมลองทำมาแล้วไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ โอเคมาดูในส่วนต่อไปให้คลิกที่วิดีโอนะครับแล้วก็จะมีรูปดินสอด้านบนขึ้นมานะครับผม ในส่วนต่อไปก็คือการเอียงนะครับ สามารถหมุนวิดีโอได้นะครับผม นี่แบบ กลับหัวก็ได้นะครับแล้วก็ เป็นสีนะครับ นี่พยายามเพิ่มแสงลดแสงโอ้โห ลดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ที่อะไรวะ นี่อย่างนี้ปื๊บเพิ่มตรงนี้นิดนึงโอ้โห ปรับวิดีโอได้สวยมากเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ speed เราเอาไปแล้วนี่ก็คือการสลับนะครับสลับด้านของวิดีโอ จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นการสลับด้านวิดีโอแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปในวิดีโอก่อนนะครับ กดปุ๊บอันนี้ก็จะมีดินสอเข้ามาแล้วก็ เฮลนี้ก็เป็นการช่วยเฉยไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราทำกลับก่อน <laughs> แล้วก็เข้ามาในเวลาวิธีซูมนะครับทำการ เลือกท่อนที่ท่านจะซูมเข้าไปนะตรงนี้แล้วกันปึ๊บก็กดที่วิดีโอนะครับกดคำตรงกลางนะครับตัด กดตรงตัดตรงกลางเห็นไหมเป็นรูปมีดเป็นคัตเตอร์ แล้วก็จะซูมถึงไหนเคซูมถึงนี้แล้วกัน เนี่ยนะเพิ่งจะซูมผมจะซูมน้องผมแล้วกัน ถึงนี่แล้วก็ทำการตัดไปนะครับแล้วก็เลื่อนมาอยู่ตรงกลางครับผม ทำการกดเข้าไปตรงนี้ครับเป็น layer ของวิดีโอนี้นะครับ กดเข้าไปตรงรูปดินสอครับผมกดคำว่าครับครับครับหรือ crop นี่แหละ <laughs> แล้วก็ทำการใช้2นิ้วซูมเข้าไปเลยนะครับ จะซูมได้แค่นี้เลยครับซูมมากเกินไปก็จะเด้งขึ้นมาโอเคซูมในทีนี้ก็กด กดที่แถบว่างๆกดตรงไหนก็ได้ แล้วก็มาดูนะครับมาดูผลงาน จึ๊บ เป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นเวลาการซูมนะครับ แล้วก็ ในส่วนต่อไป ก็คือ copy วิดีโอครับผมก็คือสมมุติเราเอาวิดีโอนี้สัก2ครั้งแล้วกันกด copy มันก็จะมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้นะครับสำหรับวิธีเคลื่อนย้ายวิดีโอนะครับให้กดเข้ามาตรงนี้ครับกดค้างไว้ครับตรงนี้ที่คุณจะเคลื่อนย้ายก็จะมีสีเหลืองขึ้นมาทำการเลื่อนครับผม ให้มาขอบอยู่ข้างหน้าแล้วก็กดปล่อยนะครับเดี๋ยวมันจะเลื่อนให้เองโดยอัตโน motion อัตโนมัติเลย <laughs> แล้วก็สมมติ เนี่ยอย่างนี้สมมติแบบคนอยากเอาวิดีโอจากข้างหลังมาข้างหน้า จะทำยังไงดีครับโอเคเราก็ตัดฉากที่มันดีๆนะครับแล้วก็ทำการกด double ไปนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำการเลื่อนมาเลยครับผมเลื่อนจนสุดหน้าจอเลยเดี๋ยวมันจะเลื่อนให้เองนะครับแล้วก็เลื่อนกลับมานะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวหมดยังวะไอคอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับส่วนต่อไปก็คือเป็น layer นะครับตรงนี้ layer ในแบบ Pro นะครับจะมีคำว่าสติกเกอร์นะครับแล้วก็มีพวก เวลากดเข้าไปในวิดีโอกดเข้าไปในรูปดินสอก็จะมีพวกนี้นะครับ พวกสีเนี่ยพวกสีพวกอะไรหลายอย่างเพื่อเข้ามาในแบบ Pro นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าไปรอ5วินะครับแล้วก็กดข้ามเพื่อที่ผมจะได้เงินนะครับแล้วท่านก็เอาอันแอปนี้ไป <laughs> แม่งร้อนเงินมากครับช่วงนี้อยากเอามาซื้อใหม่นะครับไม่ใช่อะไรหรอกโอเคก็กดเข้ามาตรงนี้นี่ก็คือเทคนะครับ เทคนี่ค่อนข้างที่จะดีมากกดเข้าไปในเทคเห็นไหมตัวรูปตัว T นะครับเทค โอเคนี่ก็จะมี รูปแบบเทคต่างๆนะครับอยากดูตัวอย่างก็ทำการกดเข้าไปตรงเทคที่เราอยากเลือกแล้วก็กดเห็นไหมวิดีโอข้างล่างครับผม นี่ก็จะเล่นให้เราดูนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนได้หมดเลย แบบนี้ก็ได้ผมจะใช้เพื่อนี่แหละผมก็ใช้ไม่กี่อย่างหรอกครับ มันไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะ กดเข้าไปในเทคนะครับ เพื่อทำการเลื่อนเข้ามาครับผมกดตรง กลมๆนี่แหละแล้วก็เลื่อนเข้ามา ฟับ อย่างนี้เลย ขยายครับผม อยากเปลี่ยนสีทำไงกดเข้าไปในรูปตัวเทคเลยนะครับ กดเข้ามาตรงดินสอครับผมกดเข้าไปในเทคดิสเนเนอร์อะไรที่อย่างนี้แหละ ก็จะเป็นงี้ครับเปลี่ยนแสงได้หมดเลย อยู่ตรงกลางตรงซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับมีหลายอย่างอันนี้เทคหนาเทคเอียงนะครับแล้วแต่คุณจะเอานะครับ โอเคไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับผม กดเข้ามาใน layer นะครับก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ผมอ่านไม่ออก ก็จะเป็น นี่แหละ layer นี้ก็จะเป็นการเพิ่มรูปนะครับ เพิ่มรูปเดี๋ยวเราลองเอารูปนี้แล้วกัน รูปนี้สมมติเอารูปนี้นะครับ กดตรงนี้ครับแล้วก็กดบวกหรือว่ากดตรงวิดีโอเพื่อดูก่อนก็ได้ครับผมก็กดบวกมาเลยนะครับหรือว่าท่านจะลากเอาก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ว่าลากค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงกดบวกเลยดีกว่า อย่างนี้ก็ทำการขยายนะครับ โอเค นี่จะเป็นงี้เลยครับ ฟึบ อย่างนี้มานะครับ เป็นต่อไปก็คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับที่เพิ่งมาในระดับแบบ Pro นะครับนี่กดไลค์ดูนะครับกดไลค์ก็จะแปลกใหม่นิดนึง เดี๋ยวเอานี้ออกนี้ออก ก็จะมีสติกเกอร์ขยับได้อย่างนี้ วาบวาบอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ให้โหลดอีกเยอะแยะมากมายนะครับในที่ get mover อะไรสักอย่าง มาเรามาดูในที่ FX กันในว่า Effect นะครับ เดี๋ยวเราเอา Effect ใส่ตรงนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็วิธีใส่ Effect นะครับเลื่อนมาตรงกลางครับผม เลื่อนมาตรงกลางกะระยะเอาก็ได้ไม่ต้องกลางมากก็ได้เลื่อนมาตรงกลางของ layer ก็คือ ช่วงที่เราอยากจะใส่ให้มันนะครับ สมมติคุณอยากใส่ช่วงนี้นะครับก็ทำการตัดก่อนครับผมตัดหน้านะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเขตครับผม ตัดหลังครับ ตัดหลังเสร็จแล้วเลื่อนมาตรงกลางครับผมกะระยะเอาไม่กลางมากก็ได้กดคำว่า FX นะครับ นี่ก็จะมี เอฟเฟกเลือกหลายอย่างเลยนะครับอย่างนี้ก็เป็น แบบคล้ายๆขาวดำ นี่จะเป็น dark ๆหน่อยนะครับผม เอฟเฟก มีหลายอย่างให้ท่านได้เลือกนี่ก็จะมาใหม่นะครับในระดับแบบ Pro นะครับใครโหลดใน Play Store นะครับมันจะไม่มีหรือเปล่าวะหรืออาจจะมีก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียที่โหลดใน Play Store นะครับมันจะมีคำว่า Power Direct เขาเรียกว่าตัดต่อ by Power Direction อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งมันจะทำให้วิดีโอเรามี เขาเรียกว่าลายน้ำลายน้ำ ทำให้เราวิดีโอเรามีลายน้ำนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่สวยนะครับไม่ในส่วนด้านเพิ่มวิดีโอนะครับ กับเพิ่มเพลงนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับผม นี่ก็จะมีการ อันนี้คือส่วนของวิดีโอนะครับ ดูแถบด้านบนนะครับ มีรูปวิดีโอ รูป รูปรูป <laughs> รูปรูป แล้วก็มี โน้ตเพลงโน้ตเพลง นี่ก็จะมีอย่างนี้เลย วิดีโอคอปเตอร์นะครับ สามารถถ่ายได้ตอนนี้เลยเดี๋ยวจะเจมไม่ถ่ายแล้วกัน แล้วก็ Google Drive เอารูปจาก Google Drive มา แล้วก็มี Collaborate อะไร ก็เป็นกระดานสีนะครับ เอาสีนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ เลื่อนมาข้างหน้าทำไง มาตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ โอเค กดเข้าไปใหม่นะครับ ฟึบ เข้ามาในตรงรูปนะครับก็นี้ก็จะเป็นการเพิ่มรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนี้สำคัญเลยต้องดูนะครับสำคัญถ้าอยากเอาแอปนี้ไปตัด กดสมมุติเราเพิ่มรูปนี้ใช่ไหม มันจะทำการใช้เอฟเฟกต์อัตโนมัติเลยนะครับ ดู ฟึบเอฟเฟกต์มันจะเลื่อนอัตโนมัติ ถ้าไม่อยากให้มันเลื่อนทำไงครับผมกดเข้ามาที่รูปครับ กดเข้ามาที่รูปแล้วก็ทำการกดที่ดินสอครับผม แล้วก็กดคำว่า pan and zoom pan and zoom กดเข้าไปครับ แล้วก็ no effect ครับ ไม่ให้มันเลื่อนก็จะอยู่นิ่งๆ หรืออยากให้มันเลื่อนแบบในตามสไตล์ของเรา ก็กดคำว่า custom motion หรือเปล่าวะ โอ้ กูก็ตกอังกฤษนะเนี่ย <laughs> อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ start นะครับ start คือตอนเริ่มจะให้ซูมตรงไหน เริ่มจากตรงไหน ให้ซูมเริ่มจากตรงดาบแล้วกัน เอ้ยไม่เริ่มจาก ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางเลย นะครับ ตอนออกนะครับ it ออกคือจะให้มันออกมาถึงสุดจนตรงไหนนะครับ เดี๋ยวให้เราออกตรงนี้แล้วกัน อย่างนี้เลยก็กดโอเคไปครับผม กดลูกศรกลับด้านบนนะครับ แล้วกดโอเคมันจะเป็นยังไงมาดูกันครับ ฟืบ มาเป็นงี้เลย นะครับในส่วนของเพลงครับผม เพลงนี้ก็จะเป็นนี่แหละ เป็นโน้ตเพลงแล้วก็อ่านไฟล์เอา สมมติเราจะใส่เพลงนี้นะครับ ในการที่เราจะทำเพลงประกอบ เลื่อนเพลงทำยังไงครับผม กดค้างที่เพลงครับ ก็จะมีกรอบสีเหลืองแล้วก็ทำการเลื่อนไปข้างหน้าครับผม เลื่อนจนไอ สีฟ้าๆเนี่ย ไปสุดนะครับ เดี๋ยวมันจะเลื่อนให้ไปเอง อ้าวทำไมแม่งไม่เลื่อนวะ มันแหลกครับ เป็นงี้แหละแอปนี้ เวลาตัดต่อแต่ว่า render มาทำภาพสวยอยู่ เลื่อนไปทีละนี้แล้วกัน ทีละนี้ <laughs> ทีละนี้ ทีละนิดดิ อย่างนี้นะครับ เราต้อง แต่ว่าถ้าใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสียงเพลงมันจะดังเกินไปครับผม ทำการกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับ กดเข้ามาคำว่าดินสอครับผม แล้วก็ volume ครับ ด้านบนสุดเลย แล้วก็ทำการปรับครับ ทำการปรับเอาสักที่ผมใช้ก็จะประมาณ 20 กับ 30 นะครับ แล้วคลิปนี้ใช้ 30 แล้วกัน ประมาณ 31 นี่แหละ 30 มันก็จะมีเสียงเบาๆนะครับ ฟังแล้วสบายหูนะครับ สมมุติเราอัดแล้วเราอัดวิดีโอแล้วเราอัดพลาดแบบไม่อยากอัดใหม่นะครับ แบบอัดแล้วพลาดเราก็กดตรงนี้ครับ กดที่วิดีโอที่เราอยากจะตัด ก็กดตัดไป แล้วก็ไปจนถึงจนสุดนะครับ จนสุดตอนที่เรากำลังจะเลื่อน 3 2 1 แล้วก็อัดต่อ ปึ๊บ อย่างนี้ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดลบด้านล่างครับผม ปึ๊บ มันก็จะหายไป แล้วก็จะเป็นการทำนี้เลย ปึ๊บ เป็นการตัดฉากครับผม และอยากให้ฉากมีการตัดฉากมีเอฟเฟกต์มากกว่านี้ก็กดเข้าไปที่นี่ครับ รูปสายฟ้าด้านล่างครับผม เห็นไหม ตรงนี้นะครับนี่ที่มันกระพริบอยู่นี้ผมกดซ้ำๆอยู่ เคนี่ก็จะมีโอ้เอฟเฟกต์หลายอย่างนะครับ แบบ Pro นะครับ มันจะมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าแบบใน Play Store นะครับ ไม่มีนะครับ อย่างนี้ไม่มีครับ ต้องซื้ออย่างเดียว แบบ Pro คือแบบของเถื่อนนั่นแหละ <laughs> ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ไปดูฝรั่งเขาแจกก็เลยเอามาแจกกันแล้วกัน นี่เอฟเฟกต์ไฟ ในการเปลี่ยนนะครับ มาดูกันเป็นยังไง วูบมา อย่างนี้เลย สมมุติเราทำผิดพลาดครับผม สามารถกดกลับได้ นะครับปั๊บ นี่ก็จะหายไป โอเคท่านผู้ชมเรามาดูวิธีการ render กันนะครับ ให้กดตรงรูปวิดีโอ แล้วก็มีลูกศรชี้ออกด้านขวามือบนสุดเลยนะครับ ตัวสีฟ้านี้กำลังกดอยู่นะครับ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ กดคำว่า Pro วิดีโอเลย <laughs> ข้างล่างอันที่2นั่นแหละ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผม Save to Gallery นะครับ ก็จะมีระดับ Full HD HD หรือว่า SD SD คือต่ำสุด HD คือชัดระดับปานกลาง Full HD คือชัดเหี้ยๆนี่ครับ <laughs> ผมก็จะใช้ HD กับ Full HD นั่นแหละครับ แล้วอยากจะออกไปทำอย่างอื่นนะครับ เซฟกดคำว่า Save Project ครับผม เซฟแค่นี้มันก็เซฟไว้ให้แล้ว ก็กดออกไป ทำอย่างอื่นได้เลย ตามใจเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือแบบ อยากเอาเพลงสิ้นสุดตรงนี้แล้วกันนะ ดูขอบสีฟ้านะครับ ดูเส้นสีฟ้า อยากเอาเพลงสิ้นสุดตรงนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไปเลื่อนตรงนี้ครับผม อาจจะไปเลื่อนมาจนสุดเลย อย่างนี้ โอ้โห คงจะนานนะครับ แต่ว่า มันก็มีวิธีของมันอยู่นะครับ ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดรูปตัดไปเลย แล้วก็กดข้างหลังทิ้ง กดลบไป นี่ คล้ายๆวิดีโอเลยครับ ประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียมาใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทักคลิปใหม่เนี่ยครับผมก็ใครที่อยาก donate เงินมานะครับแล้วขึ้นหน้าคลิปแบบคนคนนั้นนะครับที่ donate มา 20 wallet นะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณอะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับขอโทษด้วย ก็ใครอยาก donate มาครับก็จะได้ขึ้นแบบนั้นเลย แล้วก็มีลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าที่เงินที่ผม donate ไปเนี่ยผมไม่ได้เอาไปเติมเกมนะครับผมเอาไป ซื้อใหม่นะครับจะเก็บตังค์ซื้อใหม่ จะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่านี้นะครับ พยายามพัฒนาช่องอยู่ เจอกันคลิปหน้าครับผม โดยครับ กดติดตามด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยว ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแบบ Pro นะครับถ้าไปโหลดใน Play Store มันจะมีลายน้ำที่ผมบอกนะครับไม่เชื่อถ้าไปลองโหลดใน Play Store แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่ในตัว แบบ Play Store ไม่มีนะครับของ Pro ดีสุด แล้วผมได้ตังค์ด้วย
I ain't never letting go.